สวัสดีครับผมเอซุปตานะครับจากร้านพระเครื่องหนึ่งหกแปดนะครับ ก็วันนี้นะครับภารกิจยามเช้านี้นะครับก็มีนัดลูกค้านะครับ ซื้อพระที่ปั๊มปตทนะครับ นี่ก็ผมมาถึงปั๊มแล้ว นะครับก็นัดลูกค้าไว้ หน้าร้านอเมซอนนะครับหน้าร้านอเมซอน นะฮะผมมาถึงแล้วแหละเดี๋ยวรอ นัดลูกค้าไว้ประมาณเกือบเกือบเก้าโมงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเช้านี้ ผมจะได้เช่าอะไรนะครับ พอดีลูกค้าทักมาทางไลน์แอด นะครับ อ่า อ่ะนะครับก็ต่อจาก เบื้องต้นนะครับที่บอกบอกว่า นัดรอเช่าพระนะครับ ก็นี่ได้เช่ากันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับองค์แรกก็จะเป็น กันหาชาลีนะครับนะฮะปั๊มรุ่นสองนะครับ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะฮะ อันนี้บอกเลยว่า เก่าถึงยุคแน่นอนครับเลี่ยมวินเทจมาเลยนะครับนะเลี่ยมวินเทจมาเลย นะฮะ พระแท้ดูง่ายนะครับ องค์ที่สองนะครับเป็นพระบูชานะครับนี่ฮะ พระบูชาหน้าตักขนาดสามนิ้วนะครับรุ่นเก้าสิบสองปี นะฮะองค์นี้จานทองนะครับนะ จานทองพระเดิมไม่แช่น้ำเลยนะครับ จัดได้ว่าสวยนะฮะองค์นี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูกันชัดๆนะครับ อ่ะนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นพระบูชานะครับหน้าตัก ขนาดสามนิ้วนะครับไม่แช่น้ำนะครับองค์นี้ นี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูกันความสวย นี่ฮะสวยเดิมไม่แช่น้ำนะครับนะ อ่านี่นะครับจานเดิม นะครับ จานทองนะฮะนี่นะครับ ไม่แช่น้ำนะฮะ อ่ายังไงฝาก เอฟ ซี ติดตามด้วยนะครับร้านพระเครื่องหนึ่งหกแปดนะครับยินดีรับเช่านะครับพระเครื่องพระบูชานะครับอ่า ไม่ว่าจะเป็นของหลวงปู่หลิวหรือว่าเป็นพระเกจิสากลนะครับนะฮะ เราก็ยินดีรับเช่านะครับนะฮะ นี่นะครับองค์นี้สวยเดิมนะฮะโอเคครับ